สวัสดีครับทุกคนก่อนอื่นอย่าลืมกดสมัครสมาชิกช่อง Auto Versus เพื่อไม่พลาดทุกการรีวิวและข้อมูลรถใหม่ล่าสุด วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ 2026 Honda CR-V รถ SUV รุ่นใหม่ที่มาพร้อมดีไซน์ทันสมัย ฟีเจอร์ล้ำสมัยและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล Honda CR-V 2026 เป็นรถที่รวมทุกสิ่งที่ผู้ขับต้องการไว้อย่างลงตัว การออกแบบภายนอกมีความโฉบเฉี่ยวและหรูหรา ไฟหน้าและไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่ให้ความสว่างชัดและเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ในทุกสภาพถนน กระจังหน้าดีไซน์ทันสมัยเสริมภาพลักษณ์ของรถให้ดูพรีเมียม ล้ออัลลอยขนาดเหมาะสมช่วยให้การเกาะถนนดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางลูกรัง การออกแบบกันชนหน้าและหลังช่วยเสริมความแข็งแรงแต่ยังคงความสมส่วน ทำให้รถดูสปอร์ตแต่ยังคงความหรูหรา มีสีตัวถังให้เลือกหลายแบบตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ทั้งสีเงิน สีดำสีแดงและสีฟ้าใหม่ที่โดดเด่นสะดุดตาในทุกมุมมอง ภายในห้องโดยสารกว้างขวางและนั่งสบาย เบาะนั่งปรับได้หลายรูปแบบรองรับทุกกลุ่มผู้โดยสาร พื้นที่วางขากว้างทำให้ผู้โดยสารตอนหลังรู้สึกสะดวกสบาย ระบบแอร์อัตโนมัติแยกซ้ายขวาและมีช่องแอร์ด้านหลังช่วยให้ทุกคนเย็นสบายแม้ในวันที่อากาศร้อน หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำงานลื่นไหลไม่มีสะดุดพร้อมฟังก์ชันนำทางและลำโพงรอบคันที่ให้เสียงคมชัดและนุ่มหู ระบบเชื่อมต่อและชาร์จไฟครบทั้ง USB-A และ USB-C ทำให้การใช้งานสมาร์ทโฟนหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นไม่สะดุด เครื่องยนต์ของ Honda CR-V 2026 มีความประหยัดน้ำมันแต่ยังให้กำลังเพียงพอสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล การตอบสนองของเกียร์ลื่นไหลและสามารถปรับโหมดการขับได้ทั้งโหมดสปอร์ตและโหมดประหยัด ช่วยให้ผู้ขับเลือกสไตล์การขับให้เหมาะกับสภาพถนนและอารมณ์ในขณะนั้น ระบบแรงบิดเหมาะสมทำให้การเร่งแซงเป็นไปอย่างมั่นใจ ระบบการสะเทือนปรับปรุงใหม่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนจากพื้นถนน ทำให้การขับขี่นุ่มสบายและไม่เหนื่อยเมื่อเดินทางไกล ระบบเบรกและความปลอดภัยครบครัน มีถุงลมห่อลายจุด ระบบเตือนการชนระบบเบรกอัตโนมัติกล้องมองรอบทิศทางและระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่ทำให้การเข้าจอดในช่องแคบเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัย เทคโนโลยีความปลอดภัยของ Honda CR-V 2026 ครบครันระบบเตือนเมื่อออกจากเลนโดยไม่ตั้งใจช่วยให้กลับเข้าสู่เลนอย่างปลอดภัย ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติช่วยให้เดินทางไกลไม่ต้องกังวลเรื่องความเร็ว ระบบไฟหน้าอัจฉริยะปรับอัตโนมัติเมื่อพบรถส่องมาจากทางตรงช่วยลดการแสบตา ระบบเบรกฉุกเฉินและระบบเตือนแรงดันลมยางเพิ่มความมั่นใจในทุกเส้นทาง กล้องรอบคันและระบบตัดเสียงรบกวนภายนอกช่วยให้ห้องโดยสารเงียบและผ่อนคลาย การออกแบบภายในเน้นความสะดวกสบาย มีพื้นที่เก็บของรอบคันและเบาะระบายอากาศที่ช่วยให้ผู้โดยสารไม่ร้อนหรืออึดอัด Honda CR-V 2026 ยังมีระบบแฮนด์ฟรีและฟังก์ชันเชื่อมต่อที่ทำให้การฟังเพลง รับสายโทรศัพท์หรือใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ เป็นเรื่องง่าย โดยไม่ต้องปล่อยพวงมาลัย การควบคุมและเมนูใช้งานง่ายเหมาะกับทุกวัยมีการอัปเดตซอฟต์แวร์อย่างต่อเนื่องเพื่อเพิ่มฟีเจอร์ใหม่และปรับปรุงประสิทธิภาพ ระบบเสียงรอบคันและระบบนำทางช่วยให้การเดินทางทั้งในเมืองและนอกเมืองสะดวกและปลอดภัย ระบบความบันเทิงครบครันให้ประสบการณ์ขับขี่ที่สนุกสนานตลอดการเดินทาง Honda CR-V 2026 เหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการรถ SUV ที่ครบทุกด้าน ทั้งสมรรถนะความปลอดภัยความสะดวกสบายและเทคโนโลยีทันสมัย การออกแบบภายนอกของ CR-V 2026 โดดเด่นแต่ยังคงเอกลักษณ์ของ Honda ไฟเลดรอบคันทำให้รถดูพรีเมียมและปลอดภัยในการขับในเวลากลางคืน กระจกมองข้างมีระบบปรับไฟอัตโนมัติและลดจุดบอดทำให้การเปลี่ยนเลนปลอดภัยมากยิ่งขึ้น กันชนเสริมความแข็งแรงแต่ยังคงสัดส่วนลงตัวทำให้รถดูสมส่วนและทันสมัยการออกแบบภายในเน้นความหรูหราและใช้งานง่าย เบาะนั่งรองรับสรีระผู้โดยสารทุกวัย พนักพิงศีรษะและเบาะนั่งช่วยให้การเดินทางไกลไม่เหนื่อย ระบบเก็บของรอบคันช่วยให้ทุกอย่างเป็นระเบียบ และช่องเก็บของหอลายจุดช่วยให้การใช้งานในชีวิตประจำวันสะดวกมากขึ้น สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเทคโนโลยี Honda CR-V 2026 มาพร้อมฟีเจอร์ล้ำสมัยทั้งระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ระบบแฮนด์ฟรีหน้าจอสัมผัสที่ตอบสนองรวดเร็ว รองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์และฟังก์ชันใหม่ ระบบเชื่อมต่อครบครันทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างสะดวก ระบบนำทางและลำโพงรอบคันช่วยให้ประสบการณ์การขับขี่สมบูรณ์แบบ ระบบความปลอดภัยและระบบเตือนต่างๆ ทำให้ผู้ขับมั่นใจในทุกการเดินทาง สรุปแล้ว Honda CR-V 2026 เป็นรถ SUV ที่ครบทุกด้านทั้งสมรรถนะความสะดวกสบายเทคโนโลยีทันสมัยและความปลอดภัยเหมาะสำหรับครอบครัวและผู้ที่ต้องการรถที่ตอบโจทย์การใช้งานทุกวันและการเดินทางไกล หากคุณกำลังมองหารถ SUV ที่ครบทุกด้าน Honda CR-V 2026 คือคำตอบที่คุ้มค่าและตอบโจทย์ทุกความต้องการ อย่าลืมกดสมัครสมาชิกช่อง Auto Versus เพื่อไม่พลาดทุกรีวิวและข้อมูลรถใหม่ล่าสุด ขอบคุณทุกคนที่รับชมและเจอกันในวิดีโอครั้งหน้า